ឥឡូវចេះខ្ញុំសុំចេះឥឡូវខ្ញុំសុំមកខ្ញុំសុំនិយាយឲ្យដឹងលើទាំងអស់គ្នាថាចេះខ្ញុំសុំមួយខ្ញុំសុំភាពសច្ចៈទៀងត្រង់ខ្ញុំសុំមួយបើសិនចង់ដឹងថាខ្ញុំជាមនុស្សពិតខ្ញុំពិតជាអឺកូនព្រះបិតាស្ដេចមាសពិតប្រាកដមែនខ្ញុំសុំឲ្យពិសោធន៍ខ្ញុំខ្ញុំសុំលេខហ្នឹងបានអត់ឥឡូវខ្ញុំសុំតែប៉ុណ្ណឹងទេខ្ញុំសុំបានអត់ពួកអីខ្ញុំនិយាយខ្ញុំនិយាយអំពីខ្ញុំនិយាយមិនការពិតខ្ញុំសុំពិសោធន៍
เจ๊วันอินฟลูเอนเซอร์เขมรถูกรวบตัวคาบ้าน หลังจากที่ไม่ยอมแบนสินค้าไทย สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเป็นข่าวดังในกัมพูชา แล้วก็ในประเทศไทย โดยเฉพาะเจ๊วันที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เขมรหรือแม่ค้าออนไลน์ หลายๆท่านก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องของการเมือง ทำคลิปเย้ยทหารเขมรเสียชีวิต แล้วแต่จะพาดหัวข่าวนะครับ แต่ผมได้สอบถามคนเขมรในแคนาดา แล้วก็มีเขมรบางคนทำคลิปออกมาชี้แจง ประเด็นเรื่องเจ๊วันถูกจับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ให้ฟังคลิปนี้ก่อนนะครับแม่ค้าออนไลน์อีกคนเนี่ยแบนสินค้าไทย ลองไปฟังกันนะครับทุกท่าน
มากินมาดื่มมาใช้ เราก็มีศักดิ์ศรีนะคะ เราก็มีเงินซื้ออะค่ะ เราจะไปซื้อประเทศอื่นก็ได้แต่สมัยก่อนเมื่อก่อนเรารักคนไทยไง เราก็รักแบบประเทศไทยโอ้อยากอุดหนุนใช้สอยกันอ่ะเป็นแบบบ้านพี่เมืองน้องกันรักกันเป็นแบบว่าเพื่อนบ้านที่ดี แต่ว่าดิฉันเห็นแต่ละคนออกมาพูดนี่แบบดูถูกกันมากเลยค่ะ เหมือนกับเงินของเรานี่ไม่มีค่าเลยค่ะ ไม่มีค่าไปซื้อนี่ไปขอทานเหรอคะดิฉันไปซื้อของคุณเนี่ยที่เอามาใช้สอยในประเทศขอทานคุณเหรอคะคุณให้มาฟรีๆเหรอคะไม่ใช่ค่ะ เป็นเม็ดเงินทั้งนั้นค่ะ เอาไปซื้อพวกคุณค่ะ คุณก็มีรายได้เพิ่มเติม สร้างความร่ำรวยจากกัมพูชาน้อยที่ไหนเหรอคะนี่เลยค่ะ ปักปันให้คนเกลียดกัน ใช้ได้ที่ไหนคะโอเค คุณบอกว่าขอทานโอเค ดิฉันเนี่ยไปซื้อประเทศอื่น ค่ะ ประชาชนตอนนี้รวบรวมสามัคคีกันบอกว่าไม่ใช่ของไทยแล้วประชาชนนะคะ คนไม่ต้องมาดูถูกหรอกค่ะ ดิฉันไม่อดตายหรอกค่ะ ประชาชนที่บ้านฉันไม่อดตายหรอกค่ะ เราไปซื้อที่อื่น มีเยอะแยะค่ะ มีเงินไปซื้อที่ไหนก็ได้ ใครที่ให้คุณค่ากับเรา เราก็ให้คุณค่ากับเขา ใครที่รักเราดูเราเป็นมิตร เราก็ดูเป็นมิตรอะค่ะ คุณอะฝั่งคุณอะดูเราเป็นศัตรู เราก็
ปากบอกไม่ซื้อสินค้าไทยไม่นำเข้า แต่ก็ไปซื้อที่อื่น ที่อื่นที่ไหนไปซื้อที่ลาว ลาวก็สินค้าไทยนี่แหละครับ ไม่ซื้อที่ประเทศไทยก็ไปซื้อที่ลาว <laughs> ใครจะไม่รู้ทันนะครับ สำหรับเขมร ประเด็นนี้ครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เจ๊วัน ที่ถูกรวบเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์ โรงงานฐานผลิต ที่เธอร่ำรวยได้ทุกวันนี้ เพราะเธอขายสินค้าออนไลน์ เป็นแบรนด์ของกัมพูชา แต่ผลิตได้ ส่วนมากผลิตในประเทศไทย โรงงานในประเทศไทย อันนี้คือเขมรออกมาพูดให้ฟังนะ แล้วอีกอย่างเนี่ยคือเธอได้ไลฟ์สด ในช่วงที่ไทยเขมรนี่มีปัญหากัน เธอได้ไลฟ์สดบอกว่า สินค้า ที่แม่ค้าออนไลน์ชาวกัมพูชา ทั้งหมดที่ขายออนไลน์เนี่ยส่วนมากผลิตในประเทศไทย ส่วนแม่ค้าอื่นๆ จะแบนสินค้าไทยยกเลิกการผลิตในประเทศไทยยกเลิกการนำเข้าทำตามฮุนเซน เธอไม่สน เธอก็ยังจะนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยมาขายออนไลน์ เธอไม่สน ใครอยากทำยังไงก็ทำ เธอไม่สน นี่คือความผิดของเธอไม่ไปในทางเดียวกัน เอาง่ายๆ คือค่อนข้างที่จะไม่ไปทาง ฮุนเซน เพราะฮุนเซนประกาศแบนสินค้าไทย คือประมาณว่าไม่นำเข้าสินค้าไทย ส่วนแม่ค้าออนไลน์คนอื่นๆ อย่างที่แม่ค้าคนก่อนที่ผมเปิดให้ฟังนะคนนั้นคือไม่เอาแล้ว เอาง่ายๆแบนสินค้าไทย ไม่นำเข้าจากไทย ไม่ผลิตจากไทย แต่เจ๊วันเนี่ยแกแข็ง เพราะว่าสินค้าที่เธอผลิตในประเทศไทยที่เธอนำเข้ามามันขายดี ถ้าไปนำเข้าสินค้าจากเวียดนาม ก็คนเขมรไม่ได้นิยมขนาดนั้น จากประเทศจีนคนก็ไม่ได้นิยมขนาดนั้น เจ๊วันแกก็เลยแข็งข้อ พอแข็งข้อแล้วก็ถูกจับนะครับ จับไปปรับทัศนคติ นะครับ ต้องมาลุ้นว่าเจ๊วันจะได้ประกันตัวหรือไม่ นะครับ นี่เห็นไหม นี่คือความเผด็จการของฮุนเซน FC ต้องเข้าใจนะครับว่าประเทศเล็กๆเขมร กับลาวไม่ต่างกัน ลาวเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์ เขมรเป็นเผด็จการ รัฐบาลต้องควบคุมทุกอย่าง เห็นไหมตอนนี้พวกบรรดาอินฟลูเอนเซอร์คนดังมิสแกรนด์แคมโบเดีย คนที่มีคนติดตามเยอะๆ รัฐบาลฮุนเซนจะต้องควบคุม จะต้องใช้สื่อของตัวเอง ที่มีคนติดตามเยอะๆ เป็นกระบอกเสียงให้กับฮุนเซนเท่านั้น นะครับ อันนี้คือมันจะต่างจากประเทศไทยเรานะ ในประเทศไทยเนี่ยคืออิสระเสรี นะครับ สถานการณ์ไทยกัมพูชานี่เป้ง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  ดาราซูเปอร์สตาร์คนไทยแล้วแต่แสดงความคิดเห็นแล้วแต่ สนับสนุนรัฐบาลหรือไม่แล้วแต่สนับสนุนทหารหรือไม่แล้วแต่ ประเทศไทยเราไม่ได้บังคับใครนะไทยคือเสรีนะคำว่าไทยนี้แปลว่าเสรี ประชาชนแล้วแต่จะแสดงความคิดเห็น นะครับ ไม่ได้รัฐบาลไม่ได้มาบังคับให้จะต้องไปสนับสนุนรัฐบาลไม่ใช่นะ อันนี้คือที่มาที่ไปที่ว่าเจ๊วันนี้ถูกจับ ลองไปดูคลิปเธออีกครั้งหนึ่งนะครับเธอโวยวายมากก็น่าสงสารเธออยู่นะ
ឥឡូវចេះខ្ញុំសូមចេះឥឡូវខ្ញុំសូមមកខ្ញុំសូមនិយាយឲ្យដឹងលើទាំងអស់គ្នាថាចេះខ្ញុំសូមមួយខ្ញុំសូមភាពសច្ចៈទៀងត្រង់ខ្ញុំសូមមួយបើសិនចង់ដឹងថាខ្ញុំជាមនុស្សពិតខ្ញុំពិតជាកូនព្រះបិតាស្ដេចនាគពិតប្រាកដមែនខ្ញុំសូមឲ្យពិសោធន៍ខ្ញុំខ្ញុំសូមលេខហ្នឹងបានអត់ឥឡូវខ្ញុំសុំតែប៉ុណ្ណឹងទេខ្ញុំសូមបានអត់ពួកអីខ្ញុំនិយាយខ្ញុំនិយាយអំពីខ្ញុំនិយាយមិនការពិតខ្ញុំសូមពិសោធន៍ បើសិនអត់មានការពិសោធន៍ខ្ញុំមិនសុខចិត្តខ្ញុំអត់ទឹកចិត្តទេវាអាចជាបង្គោលសម្រាប់ខ្ញុំជាប្រជាពលរដ្ឋស្លូតត្រង់ដែលកាន់កំភ្លើងខ្ញុំចូលតាមរឿងហ្នឹងនេះភ្លើងហ្នឹងត្រូវការពារប្រជាពលរដ្ឋខ្ញុំធ្វើគ្រប់យ៉ាងដើម្បីប្រជាពលរដ្ឋដើម្បីប្រជាតែគ្រប់យ៉ាងខ្ញុំមែន
นี่แหละครับเธอก็ พยายามอธิบาย
ខ្ញុំនិយាយមែនណា
นะครับอันนี้คือคลิปที่เธอพูดนะเพราะว่าเขมรในแคนาดาเนี่ยเขาแปลให้ฟัง
អត់ទេ ខ្ញុំខំ ការពារ ប្រជាពលរដ្ឋ ខ្ញុំខំធ្វើ គ្រប់យ៉ាង
เธอก็พยายามอธิบายว่า สินค้าที่เธอขายออนไลน์ทุกวันนี้ มันไม่ได้ผิดกฎหมายมันถูกกฎหมายผลิตในประเทศไทยเธอนำเข้ามาขายเธอขายดีจะให้เธอไปนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่นแล้วมันจะขายดีไหม และคนกัมพูชาก็ใช้สินค้าไทยเธอก็พยายามที่จะอธิบาย แต่เจ้าหน้าที่คือ ไม่สนอะเพราะว่าคำสั่งของฮุนเซน ก็ต้องไปคุยไปเคลียร์กัน นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องสวัสดีครับสบายดี